สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาเรียนสังคมกันต่อครับ วันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่เป็นเรื่องของทั้งเปลี่ยนแปลงจากภายพลังงานภายในโลกนะครับ แล้วก็พลังเรียกว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากภายนอกโลกนะครับ ทั้งเกิดภูเขาไฟนะครับ ทั้งเกิดเป็นการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกในรูปแบบต่างๆนะครับ วันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ส่งผลต่อภูมิประเทศบ้างนะครับ มาดูกระบวนการแรกครับ เป็นกระบวนการน้ำนะครับบนผิวดินกับลักษณะภูมิประเทศ จะเห็นได้ว่านะครับในภาพนี้ นักเรียนจะเห็นพื้นที่ที่เป็นบริเวณบนพื้นดินของพื้นโลกมนุษย์นะครับ จะเห็นได้ว่าน้ำครับเป็นตัวกระทำที่ทำให้เกิดลักษณะภูมิประเทศลักษณะของร่องน้ำตื้นๆนะครับ เป็นแบบร่องริ้วนะครับ จะเห็นได้โดยทั่วไปในลักษณะภูมิประเทศที่เป็นบริเวณผิวดินแล้วก็มีน้ำไหลกัดเซาะไปนะ อันนี้คือรูปแบบแรกครับ กระบวนการน้ำบนผิวดินกับลักษณะภูมิประเทศครับ อย่างที่สองครับ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเกี่ยวกับในเรื่องของภูมิประเทศที่เกิดจากการกร่อนโดยน้ำบ้างนะครับ ครูจะพูดถึงแม่น้ำครับ แม่น้ำที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันอย่างเช่นในกรุงเทพมหานครเราก็จะเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาถูกไหมครับ แต่กว่าที่จะมาเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาได้นั้น มันจะมีวิวัฒนาการของแม่น้ำกว่าจะเป็นแม่น้ำสายสำคัญได้อะมาดูครับ แม่น้ำนะครับ ดูวิวัฒนาการของแม่น้ำในช่วงแรกครับ เป็นแม่น้ำวัยอ่อนครับ แม่น้ำวัยอ่อนนะครับ เป็นน้ำที่ไหลจากเขตภูเขาสูงๆนะครับ เขตที่สูงๆแล้วกันนะครับ โดยที่ตาน้ำครับ ตาน้ำก็คือเป็นจุดต้นกำเนิดของน้ำนะครับ ที่ไหลมารวมกันนะครับ ทานน้ำนะครับจะไหลตรง แล้วก็กระแสน้ำจะไหลเชี่ยว แล้วก็การกัดเซาะจะมีด้านลึกมากกว่าด้านข้าง หมายความว่าจะไหลจากที่สูงนะครับ มากกว่าด้านข้างที่เป็นด้านล่างตรงนี้เลย คราวนี้ยังอยู่บนบริเวณด้านบนตรงนี้นะครับ ในเรื่องของแม่น้ำวัยอ่อนอ่ะต่อไป ภูมิประเทศนะครับ ที่เป็นอยู่ในลักษณะของแม่น้ำวัยอ่อนครับ อย่างแรกครับ อย่างที่ครูบอกว่าหลายๆตาน้ำนะไหลมารวมกันครับ เกิดเป็นในเรื่องของลำธาร ลำธารหมายถึงภูมิประเทศที่เป็นเส้นทางน้ำไหลครับ เป็นช่วงหนึ่งของลำน้ำที่ต่อมาจากห้วยนะครับ อ่า เมื่อกี้ครูบอกว่าลำธารนะครับ อาจจะเป็นห้วยก่อนก็ได้ อาจจะเป็นแม่น้ำ อาจจะเป็นตาน้ำสายเล็กๆนะครับ ไหลมารวมกันเกิดเป็นลำธารขึ้นมา ต่อไปเกิดเป็นแก่งนะแก่งหมายถึงภูมิประเทศ จะเห็นได้ว่าลำธารนะครับ ลำธารเป็นลำเล็กๆ อาจจะไหลช้าๆนะครับ แต่อันนี้ครูเอาลำธารขนาดใหญ่มาให้ดูก็ก็คล้ายๆกัน คราวนี้มาดูในเรื่องของแก่งนะครับ แก่งเป็นภูมิประเทศที่อยู่ในร่องน้ำระดับต่างๆครับ ส่วนใหญ่นะครับ จะมีความเรียกว่าความไหลแรงของน้ำค่อนข้างค่อนข้างแรงนะครับ โดยที่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นโขดหินครับที่แข็ง จะเห็นได้ว่าจะมีโขดหินหลายๆโขดหิน ประเทศไทยมีเยอะครับ ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ เป็นหินแข็งไม่ถูกกัดเซาะได้ง่ายนะครับ เช่นเป็นหินอัคนีนะครับ อ่ะอันนี้คือแก่งครับ แก่ง จะเห็นได้ว่าภาพนี้ครับ แก่งเป็นช่วงน้ำตื้นครับ มีการไหลผ่านความสูงต่างระดับกัน นะครับ ต่างระดับกัน โดยที่จะเห็นได้ว่าก็จะมีก้อนหินครับ มีโขดหินนะครับ เป็นตัวกั้นทำให้กระแสน้ำยิ่งโขดหินมากนะครับ ถ้ามากเกินไปน้ำก็ไม่ไหลนะครับ แต่ถ้ามีจำนวนพอสมควรเนี่ย มันเหมือนกับไปกั้นแรงแรงในเรื่องของการไหลของน้ำนะครับ น้ำก็จะมีความเร็วและ ความเร็วและแรงนะครับที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ตัวอย่างเช่นในประเทศไทยครับ แก่งต่างๆเยอะแยะมากมายเลยครับในประเทศไทยซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับจะอยู่ในพื้นที่ที่สูงนะครับ ซึ่งแก่งที่คนไปนิยมท่องเที่ยวกันเช่นในจังหวัดนครนายกก็มีนะครับ บริเวณหลังเขื่อนก็มีนะครับ อย่างเช่นเขื่อนในจังหวัดนครนายก เช่นเขื่อนขุนด่านปราการชลใช่ไหมครับ ในจังหวัดกาญจนบุรีก็มีเหมือนกัน ก็มีเขื่อนวชิราลงกรณ์ที่ที่ปล่อยน้ำในเพชรบุรีก็มีเหมือนกันนะครับ ต่อไปน้ำตกครับ น้ำตกเป็นภูมิประเทศที่เกิดจาก การที่น้ำครับ เส้นทางน้ำหรือร่องน้ำเนี่ยสายหลักไหลลงไหลตกลงมาจากแนวตั้ง นะครับ แนวตั้งฉากครับ แล้วก็ไหลลาดเอียงมาตามระดับที่แตกต่างกันออกไปนะ โดยที่น้ำตกหลายๆน้ำตกประเทศไทยก็มีเยอะครับ ต่างประเทศก็มีเยอะ ครูยกตัวอย่างเป็นน้ำตกในหนังสือก็เป็นในเรื่องของน้ำตกวิกตอเรียนะครับ ในประเทศแซมเบียซิมบับเวนะครับ หรือเป็นน้ำตกใน ในประเทศไทยก็มีน้ำตกนางรอง น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับ เยอะแยะมากมายในประเทศไทยนะครับ เกิดจากกระบวนการนะครับ น้ำที่ไหลผ่านในที่ระดับมีความสูงกัดเซาะเป็นโพรงขนาดใหญ่กัดเซาะอย่างไรดูตัวอย่างภาพตรงนี้ครับ เมื่อก่อนนักเรียนจะเห็นเส้นรอยประครับ น้ำตกไหลลงมาครับ เกิดการกัดเซาะลึกเป็นโพรงด้านในอยู่ที่รอยประตรงนี้ เมื่อก่อนอาจจะเป็นพื้นที่เต็มครับ แต่น้ำมันไหลกัดเซาะมาทุกวันทุกวันก็เซาะเป็นโพรงเข้าไปนะครับ บางพื้นที่ครับ บางน้ำตกก็เป็นถ้ำลึกเข้าไป นะครับ ซึ่ง แอ่งเบื้องล่างนะครับ เมื่อกัดเป็นโพรงขนาดใหญ่ แอ่งเบื้องล่างนะครับ ก็จะเป็นฐานรองรับน้ำตก ซึ่งก็จะมีโขดหินต่างๆรองรับอยู่ครับ เช่นน้ำตกในแองการานะครับ ก็มีที่ขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็น้ำตกทีลอซูนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแอ่ง ในแองการาของเมืองไทยนะครับ ที่มีความสวยงามมากครับ น้ำตกทีลอซูอยู่ที่จังหวัดตากครับ ต่อมาวิวัฒนาการของแม่น้ำครับ จากแม่น้ำวัยอ่อนครับนี่เป็นแม่น้ำในวัยหนุ่มละนะจากวัยอ่อนนะครับ จะอยู่บน ในที่สูงๆบนภูเขาใช่ไหมนะ อันนี้เป็นกระแสน้ำนะครับ ถ้าเป็นวัยหนุ่มเนี่ยก็คือกระแสน้ำจะไหลช้าลงละ คราวนี้เกิดการตกตะกอน จะเริ่มปรากฏที่ที่ราบทั่วถึง คราวนี้เป็นแม่น้ำอะครับ จะปรากฏเป็นแม่น้ำที่มีความกว้างมากยิ่งขึ้นนะมาดูครับลักษณะของ การเกิดภูมิประเทศที่เกิดจากการกร่อนโดยน้ำ รูปแบบแรกครับเรียกว่าโกรกธารนะโกรกธารนะครับเป็นภูมิประเทศหุบผาลึกครับ มีหน้าผาชันสูงนะครับสองฝั่งของหุบเขานะครับ มีด้านล่างครับมักมีธารน้ำไหล ลักษณะแบบนี้ครับจะเห็นได้ว่านะครับอันนี้เป็นอบหลวงในจังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหมด้านล่างนะครับก็จะมีน้ำที่ไหลไปแล้วก็จะมีหุบเขานะครับหรือมีโขดมีหุบเขาเป็นที่สูงนะครับสองฝั่งฝั่งด้านบนก็จะเห็นได้ว่ามีบันไดข้ามด้วยอะไรแบบนี้นะครับนี่คือโกรกธารครับเป็นเรื่องของหน้าผาหุบผานะครับสองฝั่งหุบเข้าหากันด้านล่างมีลำธารน้ำไหล อย่างที่สองครับคราวนี้เป็นด้านล่างถูกไหมครับพื้นที่ที่เป็นแม่น้ำวัยหนุ่มเนี่ยเริ่มเป็นด้านล่างพื้นที่ด้านล่างมีความไหลเนี่ยค่อนข้างที่จะช้าละนะครับมีความกว้างมากยิ่งขึ้นมีการตกตะกอนมากยิ่งขึ้น รูปแบบต่อมาเรียกว่ากุมภลักษณ์นะครับกุมภลักษณ์นะครับอันนี้ก่อนหน้านี้ครูเคยพูดไปแล้วเกี่ยวกับกุมภลักษณ์หรือเป็นโบกเป็นหลุมเป็นแอ่งที่เกิดจากกระบวนการของน้ำที่พัดพาทรายถูกไหมนะพัดพาทรายมาพัดแล้วเกิดกระบวนการกร่อนโดยการครุถูใช่ไหมครับภูมิประเทศนะครับที่เป็นบ่อกลมรูปหม้อที่เกิดเป็นบริเวณท้องน้ำท้องน้ำก็คือส่วนที่ลึกครับของแม่น้ำนั่นเองนะครับการเกิดกุมภลักษณ์ก็เกิดจาก การเกิดจากที่ครูได้บอกไปนะครับน้ำพัดพานะครับเศษทรายเศษหินเศษอะไรนะครับแล้วก็พัดพาเป็นลักษณะของหมุนวนนะครับเกิดเป็นหลุมเป็นหม้อเป็นแบบนี้เป็นโบกก็เรียกว่า สามพัน โบกก็มีมากกว่า สามพัน หลุมนั่นเอง ต่อไป วัยสุดท้ายนะครับแม่น้ำวัยชราเป็นช่วงหุบเขาครับที่ขยายตัวมากขึ้นแนวทางในเรื่องของการกัดเซาะคือด้านข้างมากกว่าด้านลึกแล้วนะครับเกิดเป็นที่ราบบริเวณกว้างแล้วก็แม่น้ำมีความคดเคี้ยวมากยิ่งขึ้นนะในวัยชราตรงนี้มาดูกันครับ ภูมิประเทศที่เกิดจากการทับถมนะครับโดยน้ำที่เป็นในรูปแบบของแม่น้ำวัยชราอันแรกครับเป็นเนินตะกอนรูปพัด จะเห็นได้ว่าในภาพนี้ครับเป็นเนินตะกอนที่น้ำพัดมาจากหุบเขาด้วยความลาดชันครับ คราวนี้เมื่อพัดมาแล้วนะครับน้ำก็จะพัดพาในเรื่องของตะกอนต่างๆมาทิ้งไว้ครับเห็นได้ไหมครับตรงนี้เป็นแม่น้ำสายเล็กๆเสร็จปุ๊บ เมื่อถึงในพื้นที่ระดับที่มีความลาดชันหมดในเรื่องของหมดแรงในเรื่องของการที่น้ำที่จะไหลครับเขาก็ทำให้พัดพัดพาตะกอนนะครับเป็นลักษณะของรูปพัด หรือเป็นรูปของฝาหอยก็ได้นะครับแต่ในทางนักวิชาการเขาจะเรียกว่าในเรื่องของเนินตะกอนรูปพัดครับ ที่ครูบอกไปเมื่อกี้ครับว่าทำให้ความแรงของน้ำลดลงแล้วก็จะทิ้งตะกอนไว้บริเวณปากทางของหุบเขาครับ รูปแบบต่อไปครับ รูปแบบต่อไปในวัชรานี้ก็จะมีในเรื่องของการเกิดคันดินนะครับคันดินธรรมชาตินะครับเป็นภูมิประเทศที่เกิดจากการทับถมของตะกอนลำน้ำนะของบริเวณสองฝั่งตามแนวยาวครับในในภาพนี้จะเห็นได้ว่าตามแนวยาวนี้อาจจะเป็นคันดินธรรมชาติครับ ตรงกลาง นะครับน่าจะเป็นถนน คราวนี้คันดินธรรมชาติตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของธรรมชาติพัดพาตะกอนมาทับถมจะเห็นได้ว่าคันดินตรงนี้นักเรียนลองเดาดูครับน่าจะเป็นธรรมชาติสร้างขึ้นหรือมนุษย์สร้างขึ้นเพราะมีเพราะมีถนนตรงนี้ นะ น่าจะเป็นมนุษย์สร้างขึ้นใช่ไหมครับ เพราะว่าเป็นคันดินที่ป้องกันในเรื่องของการ น้ำท่วมใช่ไหม ต่อไปคราวนี้เป็นที่ราบที่ท่วมถึงครับ เป็นแม่น้ำวัยชราใช่ไหมครับ ตรงนี้อาจจะเป็นแม่น้ำถูกไหมครับ หรืออาจจะเป็นพื้นที่ที่น้ำท่วม คราวนี้เมื่อมากั้นครับ คันดินตรงนี้เห็นได้ว่าคันดินมันพังลงไป มันก็เกิดเป็นภูมิประเทศที่เรียกว่าที่ราบแล้วก็น้ำท่วมถึงนั่นเอง เมื่อน้ำหลากมาแล้วก็น้ำท่วมล้นฝั่งอีกฝั่ง ฝั่งขวานะครับ ทะลุมายังฝั่งซ้ายครับ ต่อไปครับ ดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำครับ ดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำก็เกิดจากการที่น้ำครับ แม่น้ำสาขาน้อยใหญ่ครับ พัดกระจายออกมาและพัดพาตะกอนมาทับถมเกิดเป็นสันดอนกลางแม่น้ำ นะ อ่า ดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำจะเห็นได้ว่าอันนี้คือปากแม่น้ำไนล์นะครับ ไคโรประเทศอียิปต์ครับ แม่น้ำไนล์ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ พื้นที่ที่เป็นดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำจะเห็นได้ว่าเป็นพื้นที่ที่มีพื้นที่สีเขียวเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าได้พัดพาตะกอนครับมาทับถมกันแล้วเกิดความอุดมสมบูรณ์นะครับ แม่น้ำไนล์ครับ จะเห็นได้ว่าไหลลงสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนใช่ไหมครับ ใกล้ๆกับแม่น้ำไนล์มีคลองคลองนึง นะครับ ที่ขุดไปในยังทวีปแอฟริกาก็คือคลองสุเอซนั่นเอง ต่อไปแม่น้ำโค้งตวัด นะครับ แม่น้ำโค้งตวัดก็คือลักษณะของแม่น้ำที่ไหลออกมาครับ บริเวณในเขตที่ราบมีลักษณะคดเคี้ยว มีการกัดเซาะด้านข้างมากกว่าด้านลึกนะ จะเห็นได้ว่ามีลักษณะคือคดเคี้ยวไปนะครับ ตามการไหลของแม่น้ำนะครับ ทะเลสาบรูปแอก หมายถึงบริเวณที่พบครับที่มีความคดโค้ง เมื่อกี้เป็นแม่น้ำลักษณะคดโค้ง คราวนี้คดโค้ง เมื่อก่อนอาจจะคดโค้ง แล้วในเวลาต่อมาครับ มันมีการเปลี่ยนแปลงของเส้นทางน้ำครับ บริเวณการเปลี่ยนแปลงของเส้นทางน้ำตรงนี้ครับ จะเรียกว่าบึงหรือกุด ที่เป็นรูปแอก เพราะว่ามันเป็นแอกเหมือนกับบริเวณด้านหลังสันนอกของวัวครับ แล้วก็แม่น้ำจะกัดเซาะครับจากด้านด้านโค้งของแม่น้ำ เห็นได้ว่าจะทิ้งร่องรอยไว้ตรงนี้นะครับ เป็นบึง เป็นโค้ง เป็นกุด แล้วก็เปลี่ยนเส้นทางน้ำในที่สุดครับ ต่อไปครับ เป็นเรื่องของกระบวนการของน้ำใต้ดินนะครับ กับลักษณะภูมิประเทศ ก่อนหน้านี้ครับ เป็นเรื่องของกระบวนการน้ำผิวดินถูกไหมครับ แล้วคราวนี้ก็เป็นกระบวนการเกี่ยวกับการเกิดลักษณะภูมิประเทศเรื่องของแม่น้ำในวัยต่างๆ คราวนี้เป็นเรื่องของกระบวนการของน้ำใต้ดินครับ กับลักษณะภูมิประเทศ น้ำใต้ดินนะครับ เกิดจากการกร่อนบริเวณชั้นใต้ดินนะครับ ที่มีน้ำ คราวนี้น้ำใต้ดินกร่อนอย่างไรได้บ้างนะ จะเห็นได้ว่าจากภาพนี้ครับ เป็นลักษณะภูมิประเทศที่เกิดจากการกร่อนโดยน้ำใต้ดิน เพราะน้ำอยู่ใต้ดินใช่ไหมครับ จะเห็นได้ว่ามีแม่น้ำ ลักษณะแบบนี้ครับ อันนี้คือหุบเขารูปตัว วี หุบเขารูปตัว วี ก็เกิดจากในเรื่องของกระบวนการที่ จำได้ไหมเอ่ย เป็นกระบวนการในรูปแบบของคล้ายๆกับโอบหลวง จำได้ไหมครับ ที่หน้าผาสองหน้าผานะครับ มีชิดติดกันในเวลาการต่อมาก็เกิดการแยกออกจากกันด้านล่างนะครับ ก็เป็นในเรื่องของน้ำไหลครับ หุบเขารูปตัว วี ในชั้นใต้ดินครับ ชั้นใต้ดินจะเห็นได้ว่าเป็นโพรงเป็นแบบนี้ขึ้นมา ก่อนหน้านี้บริเวณที่เป็นโพรงตรงนี้ครับ อาจจะมีบริเวณน้ำใต้ดินอยู่ แต่ด้วยกระบวนการต่างๆในเรื่องของการกัดเซาะของน้ำนะครับ น้ำอาจจะขาดหายไป หรือน้ำอาจจะลดระดับจากชั้นที่อยู่บนสุดและลดระดับต่ำลงมาเรื่อยๆเกิดการกัดเซาะในกระบวนการของชั้นหินปูนตรงนี้ก็เลยเกิดเป็นโพรงขึ้นมาแต่ถ้าเป็นบริเวณน้ำใต้ดินที่ กัดเซาะนะครับที่ผุพังลงไปบริเวณหน้าผาแบบนี้ก็อาจจะเกิดเป็นกระบวนการเป็นถ้ำ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันครับ ภูมิประเทศนะครับที่เกิดจากการกร่อนโดยน้ำใต้ดินที่สำคัญอย่างแรกเป็นถ้ำครับถ้ำก็เห็นไปเมื่อเมื่อสักครู่แล้วครับเป็นภูมิประเทศโพรงขนาดใหญ่ลึกเข้าไปนะครับเป็นบริเวณแผ่นดินภูเขาซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของหินปูน ครับถ้าจำกันได้ครับมีกรณีที่กรณีที่เด็กจำได้ไหมเอ่ยเด็กสิบสามคนครับถ้ำ ถ้ำนางนอนใช่ไหมครับที่ลงเข้าไปในถ้ำอันนั้นก็เป็นถ้ำที่มีขนาดยาวนะครับหลายๆกิโลเลยต่อไปครับหลุมยุบขนาดยักษ์ครับหลุมยุบก็เกิดจากกระบวนการที่การละลายของหินด้านล่างครับที่ถูกน้ำนะครับใต้ดินพาตะกอนออกไปครับบริเวณนั้นจึงเป็นหลุมลึกขนาดใหญ่บริเวณตรงนี้อาจจะเป็นพื้นที่สีเขียวแบบนี้ก่อนมาก่อนแต่บริเวณกระบวนการน้ำใต้ดินครับได้พัดพาตะกอนออกไปจึงทำให้เกิดเป็นหลุมขนาดใหญ่แบบนี้ขึ้นมาครับ อันต่อไปนะครับเรียกว่าคาร์สครับกระบวนการนี้เห็นได้ว่าประเทศจีนครับ ประเทศจีนจะพบมากเลยครับกระบวนการแบบนี้ที่มีพื้นที่ที่เป็นหินปูนที่ถูกชะล้างครับออกไปจนเหลือแต่ซากเป็นหินปูนในรูปแบบต่างๆนะประเทศไทยก็มีครับในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็ถือว่าเป็นกุ้ยหลินเมืองไทยนะครับบริเวณเขื่อนราชประภานะครับ เป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกัน ภูมิประเทศต่อไปครับเมื่อกี้เป็นการกร่อนใช่ไหมครับอันนี้เป็นการทับถมนะครับโดยน้ำใต้ดินที่สำคัญอย่างเช่นกระบวนการสิ่งที่ทับถมในถ้ำนะเกิดเป็นหินงอกหินย้อยนะครับหินย้อยนะครับคือส่วนที่พอกพูนออกมานะครับเกิดจากกระบวนการอาจจะเป็นในเรื่องของการ ทางเคมีก็ได้ครับหรือเป็นในเรื่องของน้ำนะครับคาร์บอเนตที่ย้อยตัวลงมาจากเพดานถ้ำอันนี้คือหินย้อยนะครับมันย้อยลงมาใช่ไหมส่วนอีกอันนึงครับเป็นถ้ำหินปูน อีกรูปแบบหนึ่งเขาเรียกว่าหินงอกถูกไหมครับย้อยมันย้อยลงมาครับฉะนั้นงอกครับมันงอกออกมาจากพื้นเห็นไหมครับ ก็เกิดจากกระบวนจากน้ำเหมือนกันนะครับน้ำคาร์บอเนตนะครับกับคาร์บอนนั่นเองนะครับรับหยดน้ำลงมาจากหินย้อยแล้วก็พอกพูนขึ้นไปครับ พอกพูนไปเป็นแท่งเสาหินยื่นขึ้นไปจากพื้นถ้ำนั่นเอง กระบวนการต่อไปเรียกว่าเป็นกระบวนการของคลื่นครับคราวนี้เป็นน้ำเหมือนกันครับแต่เป็นน้ำจากทะเลบ้างนะครับซึ่งชายฝั่งทะเลสามารถจำแนกออกเป็นประเภทใหญ่ๆได้สองประเภทคือในเรื่องของยกกับจมครูเรียกสั้นๆละกันเป็นเรื่องของการยกตัวกับจมครับจำแนกคือยกกับจมนั่นเองลักษณะของชายฝั่งครับที่พูดถึงระดับน้ำทะเล ครับก็ทำให้เกิดการยกตัวได้นะครับยังเคยเห็นทะเลแหวกไหมครับอ่าเดี๋ยวจะมาดูกันว่าเป็นลักษณะไหนแล้วก็เกิดการชายฝั่งจมตัวนะครับแต่ถ้าเป็นทะเลแหวกนี่ครู ครูน่าจะเกิดจากการที่น้ำขึ้นน้ำลงมากกว่าแล้วก็เกิดเห็นเป็นสันดอนกลางทะเลขึ้นมานะครับอันนี้ไม่ไม่น่าจะเกี่ยวกับในเรื่องของการยกตัวและจมตัวนะครับ อ่าต่อไป มาดูกันกระบวนการจากการกร่อนโดยคลื่นที่สำคัญ ทีนี้กระบวนการกร่อนนะครับโดยคลื่นที่สำคัญจะเห็นได้ว่าหน้าผาตรงนี้ครับ หน้าผาตรงนี้ ถูกกร่อนครับถูกกร่อนโดยอะไรเอ่ยนักเรียน ถูกกร่อนโดยชายฝั่งทะเลครับ น้ำครับพัดเข้าสู่ชายฝั่งทุกวันทุกวันครับ ก็เกิดจากคลื่นชายฝั่งทะเลกัดเซาะชั้นหินครับและพังทลายลงมาจนเป็นหน้าผา ซึ่งไม่ใช่แค่แต่คลื่นกระแสน้ำอย่างเดียวคลื่นน้ำทะเลอย่างเดียวนะครับยังมีในเรื่องของลมด้วยที่เป็นตัวแปรที่สำคัญให้เกิดการกร่อนและเกิดเป็นหน้าผาชันชายฝั่งทะเลนะครับ อันต่อไปซุ้มหินชายฝั่งครับ เมื่อก่อนนะครับโพรงตรงนี้ครับเป็นโพรงหินหัวแหลมทะลุถึงกันได้เห็นไหมครับเป็นโพรงตัวนี้เป็นซุ้มหินลักษณะคล้ายๆกับซุ้มประตูเมื่อก่อนอาจจะเป็นหน้าผาถูกไหมครับเป็นหน้าผาเป็นพื้นที่เต็มครับ แต่ด้วยกระบวนการทางน้ำทะเลเห็นไหมครับ จากภาพตรงนี้น้ำขึ้นน้ำลงมันถูกกัดเซาะเข้าไป อาจจะกัดเซาะครับถูกกัดเซาะไปจนเป็นโพรงหินหัวแหลมสามารถสามารถทะลุถึงกันได้ครับ ต่อไปครับ จากซุ้มหินชายฝั่งครับเป็นโพรงหินแหลมทะลุถึงกันในเวลาต่อมาครับกระบวนการที่เกิดขึ้น เกิดอาจเกิดเป็นกระบวนการที่เรียกว่าเกาะหินโดด นะครับหรือเกาะหินโด่งครับ เกาะหินโด่งครับเมื่อก่อน อาจจะเคยเป็นในลักษณะของซุ้มหินครับ แต่ถูกกัดเซาะมากๆบริเวณด้านบนของซุ้มตรงนี้ครับอาจจะบางลงเรื่อยๆบางลงเรื่อยๆและพังทลายลงไป ครับซึ่งจะเห็นได้ว่าเกาะหินโด่งในประเทศไทยก็มีมากในจังหวัดทางภาคใต้ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นในภาพนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างหนังสือก็เป็นในบริเวณออสเตรเลียครับนี่เรียกว่าเกาะหินโด่ง บริเวณตรงนี้ก็เรียกว่าหน้าผาชันนะครับชายฝั่งทะเล ต่อไปครับภูมิประเทศที่เกิดจากการทับถมโดยคลื่นครับ โดยคลื่นคราวนี้อาจจะเป็นในเรื่องของกรณีแม่น้ำได้เหมือนกันหรือเป็นบริเวณชายฝั่งทะเลได้เหมือนกันครับบริเวณที่เกิดขึ้นตรงนี้เรียกว่าสันดอน สันดอนตรงนี้ครับเกิดจากการที่กระแสน้ำครับชายฝั่งหรือคลื่นครับพัดพาตะกอนมาทับถมเป็นสันดอนขึ้นมาครับไม่ใช่เป็นในลักษณะของ เนินตะกอนรูปพัดแตกต่างกันอันนี้เป็นสันดอนที่ไม่ได้เป็นรูปรูปตัวพัดหรือรูปร่างต่างๆแต่เป็นสันดอนที่เกิดขึ้นบริเวณปากแม่น้ำ ต่อไปครับภูมิประเทศที่เกิดจากการทับถมโดยคลื่นที่สำคัญคราวนี้เป็นหาดครับสามภาพนี้ครับเป็นหาดที่แตกต่างกันโดยดูที่ภาพแรกครับภาพแรกคือตรงนี้ ภาพแรกตรงนี้ครับเป็นหาดที่ถูกจากการทับถมโดยโดยทรายครับเป็นตะกอนทรายละเอียดหรือไม่ละเอียดที่แตกต่างกันออกไปก็จะเรียกว่าหาดทราย ส่วนในภาพที่สองครับเป็นก้อนหินเห็นไหมครับเป็นกรวดหินเยอะแยะมากมายเลยเขาจึงเรียกว่าหาดหินนะครับส่วนอันสุดท้ายครับเป็นหาดที่มีดินเลนนะครับซึ่งบริเวณตรงนี้ครับ นึกถึงป่าตรงนี้ป่าตรงนี้เรียกว่าอะไรนักเรียนครับ ง่ายๆครับป่าตรงนี้ก็เรียกว่าป่าชายเลนนั่นเองนะครับเป็นพื้นที่ที่สำคัญในการที่สัตว์จะมาขยายพันธุ์นะครับเป็นพื้นที่อนุบาลสัตว์น้ำนะครับ ภูมิประเทศต่อไปครับเรียกว่าภูมิประเทศที่ เรียกว่าลากูนครับลากูนลากูนนะครับเป็นทะเลสาบ ใช้คำว่าทะเลสาบได้อ่าได้ครับในหนังสือเดี๋ยวตัวอย่างมาให้เราเป็นทะเลสาบน้ำเค็มครับที่มีแอ่งน้ำเค็มที่มีลักษณะแคบแล้วก็ตื้นครับ ในประเทศไทยก็มีครับทะเลสาบสงขลาใช่ไหมครับอยู่ทางตอนภาคใต้ของประเทศไทย ต่อไปครับเรียกว่าชวากครับ ชวากทะเลเป็นบริเวณชายฝั่งทะเลที่เว้าเข้าไปในช่อง เป็นช่องครับเข้าไปยังบริเวณปากแม่น้ำนะครับยิ่งเป็นพื้นที่ปากที่แม่น้ำกว้างๆเช่นบริเวณปากแม่น้ำแอมะซอนนะครับมีชวากทะเลอะไรเข้าไปก็อย่างที่ทราบครับ แม่น้ำอเมซอนหรือแอมะซอนนะครับเป็นแม่น้ำอยู่ในประเทศบราซิลใช่ไหมเป็นแม่น้ำที่กว้างที่สุดในโลกมีพื้นที่กว้างมากเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำครับเมื่อปีที่แล้วนะครับก็มีเหตุการณ์ไฟไหม้ป่าใช่ไหมนะครับ อันนี้เว้าเข้าไปครับระหว่างดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำครับซึ่งต่างจากลากูนถูกไหมลากูนเป็นลักษณะแคบเป็นแอ่งน้ำเค็มแต่อันนี้เป็นช่องครับเป็นช่องเข้าไปบริเวณปากแม่น้ำครับ อ่าก็จบลงไปแล้วครับสำหรับกระบวนการที่เกิดจากในเรื่องของภูมิประเทศในลักษณะ ต่างๆที่เกิดขึ้นโดยน้ำนะครับสำหรับวันนี้นะครับกระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้นวันนี้เป็นเรื่องของน้ำในชั่วโมงต่อไปเดี๋ยวครูมาพูดถึงกระบวนการที่เกิดจากกระแสลมบ้างครับ ท้ายคลิปนี้นะครับเดี๋ยวมีแบบทดสอบให้ทำนะครับขอนักเรียนเข้าไปทำนะครับหากไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวมาสงสัยสงสัยหรืออะไรก็ตามมาถามคุณครูได้หรือจะกดดูคลิปวิดีโอนะครับถ้าไม่เข้าใจตรงไหนพิมพ์คอมเมนต์ไว้ก็ได้ครับถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวครูมาแก้ไขแล้วก็อธิบายเพิ่มเติมให้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ